ร่วมงานกับทางฟินาเล่หลายครั้งแล้วนะคะ ได้ถ่ายแบบหลายรอบแล้ว แล้วก็มีเคยได้ใส่ชุดแต่งงานด้วย แล้วก็ชุดไทยด้วย แล้วก็ชุดราตรีสั้นราตรียาวใส่มาหมดแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าชอบมากแล้วก็ไว้วางใจในฟินาเล่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่ชามไปต่างประเทศนะคะได้ไปเป็นกรรมการตัดสินมิสภูฏานนะคะ ก็ได้เอาชุดของฟินาเล่ไปใช้แล้วคนที่นั่นนะคะ ก็จะตื่นเต้นแบบตื่นตาตื่นใจมากกับชุดฟินาเล่เพราะว่าแบบคือเขาไม่เคยเห็นชุดไทยมาก่อนที่แบบอลังการขนาดนั้นนะคะ ก็ ดีค่ะชามก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับฟินาเล่อีกทีวันนี้ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็ครบรอบวันเกิด 7 ปีของฟินาเล่นะคะ ก็ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้อยู่คู่กับคนไทย อยู่คู่กับวงการไทยไปอีกตลอดไปเลยค่ะ
นี่นะคะก็มาถ่ายแบบนะคะใส่ชุดแต่งงานรู้หรือเปล่าของไทยก็ของฟินาเล่นะคะก็จริงๆแล้วพิงกี้ก็ถ่ายแบบมาเยอะนะคะแล้วก็รู้ว่าฟินาเล่เนี่ยเสื้อผ้าสวยมากๆเลยแล้ววันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้ใส่ชุดแต่งงานแล้วก็ยังไงก็ขอฝากให้ มีคนซื้อเยอะๆขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะแล้วพิงกี้เป็นกำลังใจให้นะคะ